กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันท่ามกลาง ช่วงแดดบ่ายๆนะครับแดด ถือว่าร้อนแห้งนะครับ FC ถือว่าร้อนจัดเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะครับรอบๆให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ ท้องฟ้าก็ถือว่าสวยงามนะครับถือว่าสวยงามอยู่ นะครับฟ้าเปิดดีอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะมีฝนบ่นะครับก้อนเมฆสวยงามมากนะครับ นี่เป็นก้อนเมฆรูปข้างบนนะครับ จะเป็น เบิ่งคักๆคือน้องเป็ดหน่อยนะครับ <laughs> FC คุณพ่อคุณแม่เห็นบ่นะครับ เหมือนลูกเป็ดน้อยนะครับกำลังลอยน้ำเลยนะครับ ก้อนเมฆก้อนนี้นะครับ แอดวิไลเห็นแม่น คุณพ่อคุณแม่จะเห็นคือแอดวิไลบอกเหมือนเป็ดน้อยกำลังลอยน้ำนะครับนะ สวยนะครับเอาบรรยากาศ นะครับช่วงบ่ายๆมาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งท้องฟ้ากันนะครับ ก้อนเมฆสวยงามมากเลยนะครับบรรยากาศนะครับ เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับเอามาในคลิปนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับมีตัวเลขแนวทางนะครับของ ปู่เขมรนะครับ ได้มาแล้วนะครับแนวทางของปู่เขมร แนวทางของปู่เขมรนะครับน่าเสียดายนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ชุดจับคู่ นะครับผ่านไปแต่ว่าเลขวิ่งเลขติด มาให้เห็นนะครับ มาให้เห็นทั้งเลขวิ่งทั้งเลขติดเลยนะครับน่าเสียดายแนวทางชุดบนแตก662ล่างแตก37เพราะว่าแนวทางตัวเลขของปู่เขมรเป็นแนวทางบนล่างนะครับ จะพาคุณพ่อคุณแม่เข้าไปติดตามนะครับแนวทางของปู่เขมรงวดประจำวันที่1ตุลาคมกับ2567ถือว่าปู่เขมรนะครับมาโค้งสุดท้ายพอดี คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะพ่อท่านนะครับที่รอคอยแนวทางของปู่เขมรอยู่นะครับ คงพ่อท่านอยู่เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่28นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับก็เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับเตรียมสมุดปากกากัน นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของปู่เขมร งวดประจำวันที่1ตุลาคม 2567เขาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับ ครับการทำคลิปสดนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ให้เข้าใจแอดวิไลเด้อครับบ่แม่นว่าอยากเว้าหลายเว้ามากนะครับเพราะว่าต้องให้ได้8นาทีตามกฎกติกาของ YouTube เพิ่นนะครับ เพราะว่าเอาง่ายๆถ้า FC คุณพ่อคุณแม่ท่านใดเข้าใจ ก็คือไม่มีใครอยากพูดเยอะนะครับเอาง่ายๆเลยแต่ว่าเราก็ต้องได้พูดได้คุย ถามข่าวกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจขอกราบขอบบุญขอบคุณ คอมเมนต์ มาแสดงความคิดเห็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอให้อยู่ในกฎกติกานะครับ เอาให้พอประมาณเฮาบ่ไปพาดพิงไผ มีสิทธิ์คอมเมนต์มาแสดงออกความคิดเห็นได้เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ นี่คือสถิติงวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อคุณแม่ 16 กันยายน แนวทางเป็นบนล่างของปู่เขมรนะครับ วิ่ง 7 กับ 8 ปรากฏว่า 7 ลงล่างนะครับ แนวทางชุดล่างแตก 37 นะครับ แตก 37 ชุดบนแตก 662 ชุดบนที่มาก็คือมาเลขติดนะครับ FC มาเลขติดนะครับ 6 เพราะว่าแนวทางชุดบนแตก 662 นะครับ 662 ล่าง 37 นี่ครับ 7 มาเลขวิ่ง เลขติดมา 6 นะครับ น่าเสียดายชุดจับคู่ของปู่เขมรพลาดไปนะครับ คือชุดจับคู่นี่ถือว่าเฮาเบิ่งพลาดไปนะครับ แต่ว่าเลขติดเลขวิ่งยังมาให้เห็นอยู่ 2 ตัวนะครับ มา 7 กับ 6 นะครับ เอามาเปรียบเทียบให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะครับ ปู่บอกว่างวดนี้คุณพ่อวิไลนะครับ ปู่บอกว่าชุดจับคู่แตกแน่นอน อย่ากระพริบตา 1 ตุลาคมครับ 2567 เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ถ้ามีของเก่าแอดวิไลก็โชว์นะครับ บ่ได้ถามยากนะครับ แอดวิไลนะครับ ถ้ามีก็โชว์เลยนะครับ ถ้าสำนักใดส่งมาก็คือโชว์ที่มาเปิดตัวใหม่นะครับ บางสำนักเพิ่นก็ส่งสถิติมาให้อยู่นะครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับ ปู่เขมรงวดนี้นะครับ ก็คือวิ่ง เข้าไปเบิ่งเลขวิ่งของปู่กันก่อนนะครับ วิ่งไปที่ ปู่เขมรวิ่งไปที่ครับงวดนี้นะครับ โอ้ บ่คือไผเด้อครับ FC ไม่เหมือนใครเลย วิ่ง 6 กับ 2 6 กับ 2 นะครับ FC แนวทางเลขวิ่งของปู่เขมร แต่ว่าแนวทางของปู่จะเป็นบนล่างนะครับ เป็นบนบวกล่างนะครับ สูตรมัดรวม คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี บนบวกล่างนะครับ แล้วเข้ามาเบิ่งกันนะครับ ชุดจับคู่งวดนี้นะครับ ปู่เขมรได้มาแค่ 6 ชุดนะครับ งวดที่ผ่านมา 9 ชุดนะครับ งวดที่ผ่านมา 9 ชุด งวดนี้ได้หน่อยกว่าเก่าครับ ก็คือแค่ 6 ชุดนะครับ แนวทางเป็นบนบวกล่างนะครับ ครับ มาเบิ่งกันคู่แรก 61 ครับ คู่ 2 ครับ 64 คู่ 3 ครับ 06 ไม่เหมือนใครเลยนะครับ FC 06 ต่อไปครับ 92 คู่ต่อไปครับ 42 บ่แม่นสิมาของปู่เขมรผีบ่น้อ FC เพราะว่าบ่ดังคือหมู่ ต่อไปครับ 72 คู่สุดท้าย ตอนนี้เป็นกระแสแห้งก็คือ 1 กับ 7 นะครับ FC ดังมาก แต่ว่าจะดังตลอดรอดฟังบอ วันที่ 1 ตุลาคมให้คำตอบนะครับ <laughs> จะดังแค่ไหนนะครับ เอาครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาเบิ่งตัวเลขที่ปู่เขมรเน้นย้ำกันนะครับ วิ่ง 6 กับ 2 บนล่าง ปู่วงกลมไปที่ 6 วงกลมไปที่ 6 นะครับ ชุดเน้นย้ำของปู่มีแค่ 2 คู่ครับ FC 2 คู่แค่นั้นนะครับ ก็คือติด 6 แน่นอน 61 คู่ที่ 2 ครับ ติด 6 เหมือนกัน แต่สลับหลัก 6 ไปอยู่หลักหน่วย ก็คือ 06 คู่แรก 6 อยู่หลัก 10 นะครับ ที่เน้นย้ำ คู่ที่ 2 หลักอยู่หลักหน่วยคือ 06 เน้นย้ำให้แค่ 2 คู่นะครับ แนวทางมี 6 ชุดก็คือ 61 64 06 92 42 72 ครับ เน้นย้ำให้ 2 คู่เน้นๆเลยก็คือ 61 06 แค่นั้นนะครับ แนวทางเป็นบนล่าง เอามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ บ่มักปล่อยผ่านทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางนะครับ แนวทางแต่ละสำนักมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับ สำนักใดเข้าเฮาก็ดีใจนำ สำนักใดหลุดเฮาก็ให้กำลังแรงใจกันต่อไป นี่คือมาตรฐานแนวทางตัวเลขนะครับ สากลไทยนะครับ อย่าไปยึดมั่นอีหยังมากมาย มักชอบเฮาก็จั่งตาม แต่ละสำนัก เฮามักเฮาชอบสำนักใดเฮาก็จั่งตามนะครับ แอดวิไลกะเป็นสื่อกลางครับ นำมาเสนอ นำมาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่กัน สุดท้ายนี้จากลาคุณพ่อคุณแม่กลับไปท่ามกลางแสงแดดอันฮ้อนระอุช่วงบ่าย อยู่ดีมีแฮง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ